ครับ
ครับ
เริ่มเริ่มแล้วบอกนะ
อ่ะ
เริ่มแล้วใช่ไหมครับ เอ่อ จะมาเขียนโปรแกรม พี ไอ ซี อะครับ ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอนะ ก็คือว่า
นี่คือ แอล สาม
ใช่ แอล สาม แอล สาม หรือ เอส เก้า ก็เหมือนกันนะครับ เอส เก้า ก็จะมีเรื่องหลักหลักที่สำคัญนะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ อ่ะ ทุกอย่าง ภาคไฟเนี่ยครับ ครบหมดแล้ว แต่ชิปไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นศูนย์ชิป หรืออีกกรณีก็คือ ขุดไปได้สักพักเลิกขุด หรือเข้าเครื่องแล้วไม่ขุดอะนะครับ อยากให้ลองย้ำ พี ไอ ซี ย้ำโดยการเอาตะกั่วทาที่ขานะครับ แล้วก็เอาหัวแรงกดตามขา เพื่อให้ตะกั่วเขาละลาย แล้วก็กลับมาติดอีกรอบหนึ่ง
อืมย้ำย้ำให้
นะครับ ใช่ ย้ำตามขาเลยครับ
อือฮึ
ถ้าซูมดูอันนี้แม็กย้ำแล้ว
ใช่เนี่ย
เห็นไหมครับ อันนี้แม็กย้ำแล้ว
ย้ำแล้วสองข้างเลยโอเค
อ่า นะครับ สองข้าง เงาเงา เสร็จแล้วก็มารีโปรแกรมมาสักหน่อยครับ สำหรับ แอล สาม นะ ส่วน เอส เก้า เนี่ยเช่นกัน เอส เก้า นี่สำคัญเลย ถ้าตัวเนี้ยออกไม่ถึง เก้า โวลต์ ยกตัวอย่างนะ แปดจุดแปด แปดจุดสาม แปดจุดห้า เข้าเข้าเครื่องไปแล้วเนี่ย
อืม
มันจะขุดได้แป๊บเดียวแล้วเลิกขุด ต้องเก้า
อืม
โวลต์ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถ้าตรงนี้ไม่ถึง
ความหมาย
เก้า เนี่ย
แสดงว่า
ย้ำ พี ไอซี แล้วเขียนโปรแกรมใหม่
พี ซีเหมือนเดิม
ใช่ นะครับย้ำ
อันนี้ย้ำแล้ว
พีอันนี้ยังไม่ได้ย้ำ จะสังเกตเห็นไหม
ย้ำแล้ว
ถ้าไม่ได้ย้ำอ่ะ ขามันจะลอยแปะอยู่ข้างบน
อ๋อ
แต่ถ้าย้ำอ่ะ ตะกั่วมันจะ
ยาวไหม
ใช่ ทับขาเลยอีกทีนึง
เอา
นะครับ ก็ลักษณะการใช้งานเหมือนกัน พี ไอ ซี จะมีสองรหัส ถ้าซูมดูบนตัวมันดีๆครับ เห็นไหม
ไม่เห็น
มันจะมีรหัส รหัส นะครับ
อืม
หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่
ตัวนี้หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่
ใช่ครับ ถ้าเห็นเลขท้าย
ครับ
ครึ่งหลังนะครับ เลขมันอยู่นี่ แถวนี้ เห็นไหม ต้องถอยกล้องไปนิดนึง นะครับ แล้วซูมลง ลางๆไปแล้ว เพราะว่ามันถูกขี้ฝุ่นขี้อะไรเยอะ นะครับ มันจะมีสองรหัสในรุ่นของ แอล สาม เอส เก้า เนี่ย สิบหก เอฟ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ กับ สิบหก เอฟ อันนี้น่าจะชัดนะ
อันนี้ถ้าเป็นอ๋อคนละตัวเหรอ เอสเก้ากับ
เอ่อมันผสมกันเลยครับ
แอล สาม
นี่นี่นี่เห็นเลขศูนย์สี่ไหม เห็นไหม ลางๆ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ เห็นไหมฮะ
อือฮึ
พี ไอ ซี สิบหก เอฟ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ เวลาเราโปรแกรมเนี่ย เราต้องโปรแกรมให้ตรงกับรหัสเขาด้วย
เอส เก้า กับ แอลสามคนละตัวกัน
แอลสาม ตัวเดียวกันเลยครับ แต่มีเวอร์ชั่นของบอร์ดตรงนี้ เนี่ย
อันนี้เวอร์หนึ่งจุดห้า
เวอร์ชันหนึ่งจุดห้า อาจจะใส่ทั้ง หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ และอาจจะเป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า ก็ได้
มีสองรุ่นเหรอหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ห้า
อ่ะใช่ใช่พี ไอ ซี เนี่ยมีสอง part number
ตัวนี้เป็นเบอร์อะไร
อันนี้ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ ครับ ไม่ไม่เห็นแล้วลางๆ
โอ้
เป็นลางๆ ใช่
เออศูนย์สี่
ศูนย์สี่ นะ
อืม
ถ้าใส่ไม่ตรงโปรแกรมมันจะไม่ยอมให้โปรแกรม
อ๋อใส่ผิดก็ไม่ไม่รัน
ใช่ L P I C แอล สาม กับ เอส เก้า เนี่ยสามารถยกถอดจากบอร์ดนี้เลยนะครับ แอล สาม
อืม
ไปใส่ เอส เก้า ได้เลย
อ๋อใช้ใช้ร่วมกันได้แต่มันคนละเบอร์
ใช่ แต่เราต้องโปรแกรมใหม่ เพื่อสั่งเพื่อบอก PIC ว่า เฮ้ย วันนี้มึงมึงคุมแผ่น แอล สาม หรือ เอส เก้า
อืม
อ่า part number อะไรเนี่ย part number เดียวกัน
อืมอืม
โยกไปหากันได้นะครับ ทีนี้มาในเรื่องของโปรแกรมแล้ว ก็เข้าตัวนี้นะครับ
ตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้
ชื่ออะไร
Microlab ไอ พี อี
เดี๋ยว
อันนี้ตัว install นะครับ เผื่อไปลงคอมเครื่องอื่น ตัวนี้
ตัวไหน install
ตัวนี้
ตัวล่างนะ
ตัวนี้อ่า ตัวล่างนี้ตัว install แม็กลงแม็กลงทิ้งไว้ให้นะครับ
อ๋อ คือเนื้อโปรแกรมแต่ว่าต้องไป install เอา
ใช่ ใช่ อันนี้ install เสร็จแล้วจะได้ตัวนี้ใช้ใช้สีเหลือง
ตัวบน โอเค
นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย
นี่ double click เข้ามาแล้ว
ของบริษัท Microchip นะครับ
มันลงได้เฉพาะ PIC อย่างเดียว
ใช่ครับ PIC อย่างเดียวเท่านั้นที่ลงได้ เข้ามาถึงเนี่ยครั้งแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือครั้งแรก
ชู
อ่า ครั้งแรกของโปรแกรมเป็นอย่างนี้ เราไปที่ setting ก่อน แล้วเราจะเข้า advanced mode
อันนี้มาที่ setting
advanced นะครับ password เนี่ยเขาบอกอยู่ตรงเนี้ย
advanced
password ก็คือ default password คือ microchip อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมก็จะพิมพ์คำว่า microchip เข้าไป M I C R O C H I P ติ๊กถูกนี่ไว้ครับ
อืม
ติ๊กถูกที่มี login ไว้ แล้วก็ login อ่า
อืม
ฟังก์ชันนี้มันจะโผล่มา เป็น advanced function นะครับ
เราใช้กี้ advanced advanced function
เราใช้ advanced function นะครับ ใช้ advanced function นะครับ มาถึงปุ๊บเนี่ย ตรงนี้จำได้ไหมครับ อ่า สิบหก เอฟ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ ถูกไหม รหัส device ก็คือรหัสเครื่องของเราตรงเนี้ย
อันนี้สิบหก เอ เอ
อ่า อันนี้ไม่ใช่ จริงๆมันเยอะมากเลยครับ PIC ในโลกเนี่ย เนี่ย
อ๋อ
มีเป็นล้านชนิดเลยครับ
ว้าว
เยอะ อยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด เตารีด ไมโครเวฟ อะไรก็ตามที่ต้องการเปิดปิดการทำงาน ก็พิมพ์แค่หนึ่งเจ็ดศูนย์ทำไมหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ เนี่ย เจอแล้วนะครับ
ตัวไหนอ๋อ
PIC สิบหก เอฟ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่
อืม
จริงๆแล้วในซีรีส์หนึ่งเจ็ดเนี่ย มีเยอะมากนะครับ PIC สิบหก เอฟ
เหมือนกัน
หนึ่ง
จัดนะ
เจ็ด
ต้องปิด
เข้ามาที่พิมพ์คำว่า PIC สิบหก เอฟ เนี่ย เห็นไหมมีรหัสเยอะมากเลยครับ
เมื่อกี้หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่
อ่า แล้วก็หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ แล้วก็ apply
ผ่าน
เข้าไป apply ไปก่อนเพื่อให้มันล็อกตัวนี้ไว้ เสร็จแล้วมาที่ power นะครับ อันนี้สำคัญนะ มาที่ power จำได้ไหมครับใน
ครับ
PIC เนี่ย โดยคู่มือเลยอ่ะเขาใช้ไฟกี่โวลต์ครับ
ที่มันวิ่งเข้ามาสิบ
สามจุดสามจุดสามโวลต์ นะครับ อยู่ในคู่มือ เห็นไหม สามจุดสาม โวลต์อยู่ที่นี่
โอเค
นะครับ สามจุดสาม โวลต์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งไฟ เพราะว่าตอนนี้เราจะคุยกับ PIC PIC ก็ใช้ไฟ สามจุดสาม เราก็เลยเอา สามจุดสาม คุยกับเขา แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ power target นะติ๊กถูก ติ๊กถูกลงไป
เดี๋ยว power target
ตอนแรกมัน off อยู่ให้ติ๊กถูก
ติ๊กถูก
เลือกไฟเนี่ย
สามจุดสาม
อ่าสามจุดสามเจ็ดห้า ผมเพิ่มให้เลยเป็น สามจุดห้า ก็ได้ เพราะว่าเผื่อมัน มัน drop ลงไปในสาย
อ่าฮะ
อ่า ใช้ สามจุดห้า แค่นี้นะครับ แล้วกลับมาที่หน้า operate
ก็คือเมื่อกี้ต้องติ๊กอะไรไม่ต้องแค่ไปเปลี่ยนติ๊กถูก
เนี่ยติ๊กถูกตรงนี้กับสามจุดห้า ให้เป็นแบบนี้ครับ
แค่ แค่นั้น
ใช่ แค่นั้น แล้วก็กลับเลย
operate ไป
ใช่ ทีนี้ตัว PICkit เนี่ย มันก็จะมีสายข้างหนึ่งเป็น ยู เอส บี
อืม
สายอีกข้างหนึ่งเขาจะให้มาอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
อ่ะ สังเกตง่ายๆแล้วกันจุดขาวนะ จุดสีขาวสามเหลี่ยม
อ่า
นะครับ สามเหลี่ยมสีขาวนี่ใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่ะ เอาสายสีขาวเสียบ
อ๋อ
อ่ะเอาสายสีขาวเสียบ
คือสีขาวมันจะมี mark ของมันอยู่
ใช่ ใช่ หรือจะเอาสายสีเหลืองก็ได้
ขวามือ
ยังไงก็ได้นะครับ
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี mark อีกอีกที่หนึ่ง
เอาสีขาวแล้วกัน
อ่ะสีขาวแล้วกัน ง่ายดีนะครับ
ถ้าถ้าสลับก็ได้แต่ไปสลับปลายทางเอา
สลับก็ได้ไม่เป็นไร ใช่ ไอ้นี่ก็ใส่ไป ช่อง ยู เอส บี นะครับ ตอนนี้มันจะมันจะไม่มีไม่มีอะไรขึ้นใช่ไหม
มัน
select to แต่ถ้าเราจิ้มเข้าไปปุ๊บ
มันเป็น auto นี่เหรอ driver เหรอ
ใช่ เดี๋ยวมันจะ auto driver ขึ้นมาให้เอง อ่า มาแล้ว มี serial number ขึ้นมาเลย
serial number ของอะไร
ของตัวนี้ ของเครื่องนี้
ปิก
ใช่ ถ้า PIC แท้จะมี serial number
ถ้าปิกเทียม
PIC เทียมจะขึ้นเป็น ไม่ใช่ขึ้น ไม่มี serial ครับ จะเป็น PICkit สามเฉยๆใช้งานได้เหมือนกันแหละแต่ราคาก็สามร้อยเท่ากัน
อืม อืม
เออ แต่บางคนก็ได้เหมือน เรียกว่า PIC แท้มั้งครับ มี serial นะ
อืม
อ่ะ ทีนี้เราต่อเข้ากับบอร์ดยังไง เห็นห้ารูนี้ไหมครับ เห็นรูหนึ่งที่มีสี่เหลี่ยมรูเดียวไหม
อ๋ออ่าอ่า อ่า
เอาสายสีขาวจิ้ม
ก็คือให้มันตรงกับสีขาวด้านนู้น
ใช่สุดท้ายแล้วให้มันตรงนี้ครับ มันคือ mark นะ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดจะมี mark รูสี่เหลี่ยม
อ๋อสีขาวตรงกับสี่เหลี่ยมก็คือเมื่อกี้เราสีขาวไว้เป็นเส้น mark
กับสีขาว ใช่ถ้าเป็นเหลืองก็เหลืองทั้งทั้งคู่
ถ้าเสียบผิด
เสียบผิด อาจจะช็อตหรือไม่ก็ไม่อ่านเลย
ไม่อ่าน ไม่น่าจะอ่านนะ
ไม่น่าจะอ่านนะ ไม่น่าช็อต ก็เสียบงี้นะครับ อ่า
ขาว
ทีเนี้ยทุกครั้งเนี่ยมันจะงนเงน เวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ย
อืม
มันทำให้ไฟล์มันขาดตอนได้
อ่า
เอานิ้วโป้งดันไว้ทุกครั้งทำท่านี้ครับ
ขืนมันไว้เหรอ
ทำท่านี้ใช่ ให้มันตึง
อ๋อ
อ่า ให้มันตึง แล้วชุดนี้ก็ทิ้งไปเลย ทีนี้มือข้างเราก็ใช้เมาส์อย่างเดียวละ
ถ้ามันขาดหายไปก็ไม่ไม่สำเร็จใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวแม็กลองลองทำให้ดู ทำแบบหลวมๆให้ดู
อ่านี่คือแบบรวมๆคแคลกแคลกนี่คือเสียบไปแล้วทีนี้เราลองรันแล้วเรา
นะครับ ลองก่อน มันหาอยู่
อ๋อ
มันดาวน์โหลดนู่นนี่นั่นอยู่
อ๋อสำหรับเครื่องนี้
เออเออครั้งแรกครั้งแรก
มีการดาวน์โหลด
เปิดเครื่องเปิดครั้งแรก มันกำลังเตรียมตัวของมันอยู่
นี่คือ การโหลด Data ไว้ในเครื่องเพื่อจะโหลดลงไปในในของ Pic นะ
อืม อันนี้มันก็ขึ้นเตือนมาแล้วว่า เออ คุณอะปรับไฟอะ จาก ห้า โวลต์อะเป็น สามจุดสาม นะ อ่าโอเค
อ่า
เออ โอเค เราโอเคไป
ทีเราสามจุดห้าเผื่อโหลดนิดนึง
ใช่ครับ อ่า เนี่ย target ไอ ดี ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ จำไว้ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ อย่างเงี้ย เห็นไหม เห็น เห็นตรงนี้ไหม
อือฮึ
ถ้า ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ นะ
อืม
ไม่สายหลวมก็ Pic พัง
อืม
มันบอกได้เลยคือ Pic พัง
อืม
อ่า โอเคไปก่อน อันนี้ไม่ได้เอานิ้วโป้งดันไว้นะ
อ่าอ่า
ผมว่าผม disconnect ทีนี้ผมเอานิ้วโป้งดันละ จับให้แน่น
กด connect ใหม่
connect ใหม่ ลองดู อ่า โอเค
ใช้เวลานานไหมในการที่จะโหลด
เนี่ยเข้าแล้วครับ
เข้าแล้ว
เนี่ยเข้าแล้วเห็นไหม ฟังก์ชันนี้มันจะขึ้นมา แค่เอานิ้วโป้งดันมันก็ Pic ก็จะหายพังทันที มันหลวมครับ อย่างที่แม่บอก ตรงเนี้ยฟังก์ชันมาครบแล้ว
อืม
นะครับ ทีเนี้ยเราเล่นอะไรได้บ้าง อ่ะ blank check นะครับ คือเช็คว่า ถ้าสังเกตมันจะมีสัญลักษณ์ Pic อยู่ตรงนี้ตัวดำๆนะสัญลักษณ์ Pic รูป Pic อยู่ตัวดำๆเนี่ย
อ่าอ่า
อ่ะ blank check คือเช็คว่าตัวมันว่างหรือเปล่า หรือมีโปรแกรมอยู่ก็กดลงไปเลยครับ มันก็จะวิ่งไง วิ่ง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  อ่า อ่านตรงนี้ได้ครับ อ่ะ
ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้
ตรงไหน
เห็นไหมนี่นี่สีแดง บอกว่า blank check แล้ว
นี่คือ
complete นะแต่ว่า
อืม
device ก็คือตัว Pic อ่ะ ไม่ได้ว่าง
ไม่ว่าง
อ่า ไม่ว่างมีข้อมูลอยู่
อ๋อ
อ่า ผมลองลบดูนะครับ ว่า erase แบบ
เ
erase ตัวนี้
ดี๋ยวเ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 ดี๋ยวอ่าโอเคลบข้อมูลทิ้งปึ๊บ
ลบเลย ผมคลิกลบ ลบทิ้ง เพราะฉะนั้นพอลบปุ๊บมันต้องว่างใช่ไหมครับ อ่า
อืม
อ่า อันเนี้ย เวลาเนี่ย อย่างเงี้ย อาจจะเลื่อนดูสถานะ เลื่อนตรงนี้ลงมานะ
เลื่อนดูข้างๆ scroll bar อ่าอ่าครับ
อ่า scroll เมาส์ลงมา จะได้ดูอ่า ลบ ลบเรียบร้อย successful
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลบ successful
โอเค
อ่า กลับมา blank check อีกรอบนึงนะ
อ่าฮะ
ลองเช็คเล่นๆดู ปึ้ง
อืม
นะครับ
อืม
อ่ะ เห็นไหม คราวเนี้ย device is blank แล้ว มันลบข้อมูลทิ้งไปแล้ว
ว่าง ว่างจริง
ว่างจริง ทีนี้เราจะเขียนโปรแกรมเขาแล้วครับ เราจะเขียนโปรแกรมแล้ว เพราะมันข้อมูลว่างแล้วใช่ไหมครับ
ๆอืม
เราจะใช้ไฟล์ที่เป็นนามสกุล hex file ใน hex file ตัวนี้นะครับ
เฮกไฟล์
ใช่ เราก็เลื่อนเมาส์มาที่ browse นะครับ อยู่ในหน้าจอ desktop เลยไหม ให้ข้อมูลไว้หมดแล้ว ไฟล์ Pic ตัวนี้
อ่าฮะ
เนี่ย มี แอล สาม เอส เก้า จนถึง เอส สิบเจ็ด ทั้งหมดเลย
ต้องลง ที เก้าไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ ตัวนี้เขียน Pic ก็คือรุ่นไหนนั้น อ่ะ อันนี้การ์ด แอล สาม นะ เข้าไปที่ แอล สาม
แอล สาม อันนี้ แอลสาม
ครับนี่
มันมีหลายตัว
อ่า แล้วก็มี หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหก หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหก
อ่าอ่า
อ่ะ ถ้าไม่รู้อะไรกดตัวนี้เลยครับ ใช้ได้ทุกรุ่น
อ่าแล้วไอ้เอ่อสี่สามตัวที่เหลือคือ
อันนี้สำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกหนึ่ง
ดูที่การ์ดเหรอดูดูที่
ใช่ใช่ ดูที่การ์ดตรงนี้ ใช่
ดูที่พวกนี้
ใช่ครับ มีการ์ดตรงนี้
แล้วอย่างเช่นตัวนี้ หนึ่งจุดห้าก็ไม่มี
หนึ่งจุดห้าก็ใช้ตัวนี้ แอล สาม แอล สาม เฉยๆ แอล สาม พัดพัด
อืม
อ่าแล้วก็กด Open File ไป
อ่า Open File
Open File ไฟล์ก็จะโหลดเข้ามาอยู่ในนี้ ตรงนี้ก็จะขึ้น ตรงนี้ก็จะขึ้นเห็นไหม
ตัวไหนตัว ไหน
Hex file load successful
โหลดเรียบร้อย
โหลดลงมารอในเครื่องเรียบร้อยหลังจากนั้นก็โปรแกรมได้เลยครับ
อืม กดคำว่าโปรแกรม
อ่า ใช่กดเลย
หรือระบบก็จะทำงาน ก็คือนี่คือโหลดแล้ว
ใช่ นี่คือกำลังเขียนไฟล์ลงไปใน PIC อ่ะ เลื่อนลงมา เลื่อนเมาส์ลงมาก็เขียนว่าโปรแกรม complete
อืม
ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้า blank check เนี่ยต้องไม่ว่าง
อืมต้องไม่ว่าง
อ่าแม่ก็ลอง blank check ดู เห็นไหม device is not not blank แล้ว
อืม เชื่อมต่อแต่ไม่ว่าง
เรียบร้อยขั้นสุดท้ายครับคือ verify
Verify
verify เนี่ยมันจะ verify เอ่อไฟล์ตรงเนี้ยครับ
อ่า
ไฟล์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์
ครับ
กับไฟล์บนตัว PIC อะว่าตรงกันไหม
อืม ตรวจสอบ
เราก็ verify ตรวจสอบซะหน่อยนะครับ อ่ะ verify successful บรรทัดล่างเนี่ย
โอเค
อ่ะเห็นนะ ก็ disconnect นะครับ
disconnect ไหนอะ
เนี่ยข้างบนนี้นะครับ
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
นี่อย่างนี้
ไหนเลื่อนเมาส์หน่อย
นี่
อ๋อ
อ่า disconnect แล้ว
อ่าคือเรียบร้อย
รอสักสองสามวิ ก็ชักปลั๊กออกได้เลย
ก็คือเรียบร้อย
อันเนี้ยปิ๊กพร้อมใช้งานใช่ครับ
อืม นี่คือปิกเรียบร้อย
เพราะว่า